เทคโนทำเงินชุดพิเศษกับคิวตี้เกิดมาคุย
ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกท่านเข้าสู่คิวตี้เกิดมาคุยครับ เราคงอยู่กันที่นี่ที่เดิมเป็นประชาคอลเลกชันและอยู่กับพี่เกษมนะครับ หลังจากที่เรามีไปพูดคุยกับพี่เกษมมาแล้วในส่วนของเรื่องของเครื่องเผา แต่คิวรู้มาอีกว่าเป็นประชาคอลเลกชันยังประสบปัญหาในเรื่องอื่นๆที่ ไอ แท็บ สวทช เข้ามาช่วยเหลือในขั้นตอนสุดท้าย คือขั้นตอนอะไรครับพี่เกษมครับ
ขั้นตอนการทำน้ำเคลือบครับ ไอแท็บเข้ามาช่วยทำให้น้ำเคลือบมีมาตรฐานขึ้น พนักงานมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการทำน้ำเคลือบมากขึ้น โรงงานมีระบบควบคุมคุณภาพในการผลิตทำให้ลดการสูญเสียจากสีที่ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
เรียกได้ว่าลดกันไปเกินครึ่งเลยทีเดียวทำให้ทางเปรมประชาคอลเลคชันก็ใช้พนักงานน้อยลงค่าแรงน้อยลงนะครับแล้วก็ต้นทุนในการผลิตก็ลดน้อยลงตามไปด้วยผู้ประกอบการธุรกิจท่านใดในประเทศไทยต้องการผู้เชี่ยวชาญหรือว่าที่ปรึกษาดีๆแบบนี้ติดต่อโครงการดีแบบนี้ครับกับ
ครับ
ไอ แท็บ สวทช และค่ำคืนนี้คิวและพี่เกษมต้องลาไปก่อนแล้วราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย